สวัสดีค่ะทุกคน Zanita Goes Round ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เจนจะพาทุกคนไปกินเนื้อย่างกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกินที่ร้าน KBBQ กันค่ะ ซึ่งตัวเจนเองอ่ะเคยไปกินที่สาขาสุขุมวิทนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้ไปกินที่สาขาสุขุมวิทนะ เราจะไปกินที่สาขาเดอะสตรีทรัชดาค่ะ ไปด้วยกันไหมคะ ไปด้วยกันเลยเนาะงั้นเราไปด้วยกันเลยค่ะ ในวันที่รถติดก็จะมีรถแท็กซี่ที่ขับซิ่งเสมอ แล้วเราก็มาถึงอย่างรวดเร็วค่ะแผนของเราก็คือมากินตอนบ่ายสอง ซึ่ง แป๊บเดียวก็ถึง หาร้านร้านอยู่ที่ชั้นไหนนะ
หนึ่ง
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 นี่ค่ะ KBBQ ชั้นหนึ่งเดอะสตรีทรัชดา let's go ก็คิดนะว่าจะหาร้านนานกว่านี้ แต่คือแบบเข้าประตูมามองไปข้างหน้าก็คือ ถึงเลยจ้ะ เรามาดูลายอาหารกันค่ะ เริ่มต้นที่เนื้อก่อนเลย อันนี้เป็นคอหมูหมักโคชูจังนะคะนี่เป็นสามชั้นโคชูจัง สามชั้นหมักเต้าเจี้ยวค่ะ หมูหมักซีอิ๊ว หมูห้าชั้นสไตล์เจจู นี่โอ้ยอันนี้พลาดไม่ได้ จำได้ว่าร้านนี้อร่อยมาก อันนี้ก็สันคอหมูค่ะ แล้วก็มีต๊อกเอาไปย่างได้ด้วย ส่วนด้านนี้เป็นไก่หมักซอส นี่เป็นออมุก อะไรอะดูไม่ออกนะคะ แต่คิดว่าใช่ มีปลาหมึก กุ้งขาว ต๊อกโบกีโร เบคอนพันโบอัด เบคอนพันฮอทดอก เบคอนพันเห็ดเข็มทองโหตระกูลเบคอนพัน แล้วก็พลาดไม่ได้เนาะ ก็คือไส้กรอก มาถึง KBBQ จะพลาด หมูบ่มไม่ได้นะคะ เป็น aged pork นะคะ นี่เป็นสันคอแล้วก็สามชั้น อุ้ยน่ากินแบบขั้นสุด ผักก็ดูสดเพราะว่าอยู่ในตู้เย็นอ้อนี่ มีใบงาไม่อั้น สงสัยมันบดต้องอร่อยแน่เลยอะดูขายดี สลัดมักกะโรนี สลัดผลไม้ จิ้มก็มีให้เลือกเยอะนะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ใครชอบกระเทียมก็เอาไปเพิ่มได้เลยค่ะ มีหอมใหญ่ดอง นี่เป็นเครื่องเคียงละหอมใหญ่ดอง ผักสลัด ไชเท้าดอง แล้วก็เรากิมจิ อันนี้ไปตัดเอง เป็นแบบเปรี้ยว กิมจิแบบเปรี้ยว อันนี้เป็นกิมจิสด อาหารแบบพร้อมทานกันบ้างนะคะ เป็นคิมบับ อุ้ย ไข่ม้วนด้วย ไข่ม้วนอร่อยนะบอกเลย แล้วก็ โอ้ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่ารวมๆว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราเหมือนเป็นเหมือนกินเป็นเครื่องเคียงเหรอ เอาไว้กินพร้อมกับ หมูย่างก็อร่อยค่ะ ข้าว ก็ประเภทของทอดก็มีผักทอดไก่ทอดค่ะ ขยับไปนี่ก็จะเป็นข้าวโพด ปิ้งนะหรือต้มไม่รู้น่าจะเหมือนต้มมากกว่าเนอะ ต้มแล้วก็มีทาเนยน้ำตาลแล้วก็โรยผงผงอะไรไม่รู้ ให้แฟนมาชิมให้ <laughs> แล้วก็มีไทยากิค่ะขนมปัง ชอบความมีโซนให้ทำรำยอนนะคะ เออมีวิธีทำทุกอย่างเสร็จสรรพ ถัดไป ใกล้ๆกันเลยก็เป็นจับเช่ผัดวุ้นเส้นเกาหลี ส่วนอันนี้เป็น หมูฟุกุกิอะไรสักอย่างเนี่ยเลย เออไม่รู้เรียกว่าอะไร เป็นต๊อกบกกีค่ะ ก็ เอ่อโอเด้งเป็นออมุกล้วนค่ะออมุกโอเด้ง ซุปกิมจิจะว่าได้ไงเนาะร้านอาหารเกาหลีอย่างนี้ แล้วก็ซุป ซุปมิโซะ ในด้านของเครื่องดื่มก็มีน้ำอัดลมเนาะ แล้วก็น้ำผลไม้ ที่ทั้งหมดอ๋อมีกาแฟด้วยนี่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  ทั้งหมดก็มีเท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวเราไป ตักมากินกันเลยดีกว่า เกือบลืมเขามีไอติมด้วยนะ หมูสามชั้นแบบไม่ dry age เกลือน้ำมันงาเหมือนเดิมเพื่อความอยู่รอด อืม อืม ปิ้งจนกรอบอ่ะอืมร้อน อืมกิมจิอร่อย มันกรอบจนแข็ง <laughs> มากินแบบ dry age ดีกว่า ไฮไลท์ของร้านนี้ ร้อน อืม อร่อยกรอบนอกนุ่มใน หมูอะเนี่ยอืม อืมดีงาม นี่แหละมา KBBQ จะพลาดหมูบ่มได้ยังไง เป็นไงคะไข่ม้วน ไข่ ม้วน เบสิกไข่ม้วน
กินอะไรอ่ะ
ปลาย่างครับ
ใช่หรอ
ใช่ ขนมไทยากิครับ
เป็นไงคะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงเจนไหมพูดดังๆหน่อยนะ
อร่อย
ไส้อะไร
แป้งบางก็ไส้ครีม
เจนต้องชอบแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ก็ยิ้มยิ้มย่องเชียว
มีน้ำตาลไม่ไหมเลย
เบคอนพันเห็ดเข็มทอง เบคอนพันฮอทดอก ขอบคุณค่ะ เห็ดเข็มทองเนี่ยสามชั้นพันเห็ดเข็มทอง สามชั้นกรุบมาก ต้องเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมามันถึงจะเข้าเกลือน้ำมันงาไม่เข้าจริงๆจะอร่อยไหม ต่อไปเรามา สันคอหมูบ่ม สันคอหมูบ่ม อืมกรุบมากเลยข้างในแบบนุ่มแบบกรุบ นี่คือ หมูห้าชั้น มาชิมกิมจิแตงกวากันหน่อยแล้วกัน แตงกวานี่คือกรอบอร่อยมากเลยเราก็ไม่ขมส่วนไอ้ที่หมักกิมจิอ่ะตอนแรกไม่ได้ค่อยได้รสแล้วหลังมาก็แบบรสชาติมันค่อยตีขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับกิมจิแบบผักกาดขาวนี่แหละ อืม รสชาติเดียวกัน หมูห้าชั้น แล้วกำลังกรุบ ถ้านานกว่านี้ แข็งแน่ๆ ความ oily juicy ที่ทะลักเข้าสู่ปากนี่คือแบบ อ่ะ กินปากอยู่นะ สันคอหมูธรรมดา จิ้มเกลือเหมือนเดิม
นี่แบ่งชนชั้นด้วย
ไม่มี อืม นุ่มบางแต่นุ่มอ่ะ อร่อย นี่คือยกสุดท้ายของเราเพราะว่าเราจะหมดเวลาแล้ว เรากินได้ถึงบ่ายสามครึ่งค่ะตอนนี้บ่ายสามสิบห้าแล้วจะกินทันไหม เอาลงเลย เคลียร์เรียบร้อยสำหรับวันนี้ค่ะ ไม่มีเหลือจริงๆ
มันคือ soft serve อร่อยนะ เหมือนไอ้นั่นเลยอะ ไอติมของลอตเต้อะ
น่าจะอร่อยนะแต่เขาเทนมใส่เครื่องหมดเลยอะไม่ใส่อย่างอื่นเลย
ไอ้นั่นน่ะของลอตเต้ที่มันเป็น ถุงดูดๆอะ
ไม่เคยกิน
ขายในเซเว่นอร่อย
เป็นไงคะวันนี้ ชอบเปล่า
อิ่มอร่อยครับครับ
ชอบอะไร
ไอติม เราไม่ใช่
<laughs> แล้วแล้วหมูชอบอะไรที่สุด
ฮะ หมูชอบ สันคอ
บ่มไหมหรือว่าธรรมดา
ไม่แบบ
จะชอบแบบบ่มทั้งสันคอทั้งสามชั้นเลยค่ะโอ้ enough for today ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ มาดูกันว่าเจนจะพาไปไหน พาไปกินอะไรกับ Zanita Goes Round ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ